มาตรการรับมือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงฤดูหนาวนี้ครับทางนี้รัฐบาลก็ยกระดับ สี่ มาตรการนะครับในการรับมือ พี เอ็ม สองจุดห้า ดูแลสุขภาพประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงครับ รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขครับเดินหน้ายกระดับ สี่ มาตรการรับมือสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็ได้แก่การสร้างความรู้และส่งเสริมองค์กรลดมลพิษ การลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ การจัดบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข และการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการครับ โดยปรับแนวทางการดำเนินงานภายใต้มาตรการต่างๆ เพื่อดูแลสุขภาพประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทั้งนี้นะคะก็ได้คาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงปลายปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะไม่รุนแรงเท่ากับ สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากแนวโน้มฝนที่มีมากขึ้น พื้นที่มีความชุ่มชื้นค่ะ ทำให้สิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงในการติดไฟเนี่ยติดไฟได้ยาก แต่ก็ยังคงจะต้องให้ความเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ